โนสวัสดีค่ะ ขอนำเสนอบ้านพร้อมที่ดินเจ้าของขายเองนะคะ หลายท่านก็มองหาบ้านที่เจ้าของขายเองค่ะ เพื่อราคาประหยัดและจะได้คุยเจรจากันง่ายยิ่งขึ้น แปลงนี้นะคะเป็นบ้าน อยู่ที่หมู่บ้านชลลดาวัดลาดปลาดุก ตำบลบางรักพัฒนา อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรีนะคะ ราคาสองล้านแปดแสนบาทค่ะ บ้านเดี่ยวสองชั้นเนื้อที่ขนาด ห้าสิบเอ็ดจุดหก ตารางวาค่ะ สามห้องนอน สองห้องน้ำ พร้อมที่จอดรถและมีบริเวณรอบบ้านนะคะ ให้เราสามารถทำประโยชน์ใช้สอยได้ สภาพของสิ่งแวดล้อมนะคะ มีความสงบค่ะ มีความปลอดภัยนะคะ มีรปภ.คอยรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีพื้นที่ให้ออกกำลังกายนะคะ และร่มรื่นค่ะ สองล้านแปดแสนบาท บ้านพร้อมที่ดินนะคะ สนใจนัดชมกันได้ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือนัดเข้าชมแปลงจริงนะคะ ติดต่อนัดหมายล่วงหน้าตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลย JK โนใส่ข้อมูลและรายละเอียดเบื้องต้นให้เรียบร้อยในวันนี้ สวัสดีค่ะ